สวัสดีครับ Sportbar Update วันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของทีมสิงโตคำราม ทีมชาติอังกฤษครับที่กำลังจะเปิดบ้านเวมบลีย์ครับต้อนรับการมาเยือนของทีมแชมป์โลก 5 สมัย ทีมแซมบ้าบราซิล แต่ทว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวของปัจจุบันครับ ซึ่งแน่นอนครับหากพูดถึงปัจจุบันฝั่งบราซิลเนี่ยก็จะขาดตัวผู้รักษาประตูคนเก่งที่มาค้าแข้งเป็นดาวเด่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับทั้งเอเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งอาริสัน ของลิเวอร์พูล ก็แก้ไขปัญหากันไปส่วน ทีมชาติอังกฤษครับก็เป็นการเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับของทีมสิงโตหนุ่มภายใต้การคุมทีมของเกเรต เซาเกตขออนุญาตตัดดราม่าในเรื่องการ เลือกตัวนักเตะในการมาอุ่นเครื่องในการติดทีมชาติของเกเรต เซาเกตแล้วกันนะ รอดูความเติบโตของเด็กที่เป็นขุมกำลังสำคัญดีกว่ากัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคน ยิงถล่มทลายในบุนเดสลีกาในฐานะหัวหอกตัวความหวังของทีมชาติอังกฤษก็ยังคงต้องเป็นกำลังหลักอย่างแน่นอนจูดเบลลิงแฮมดีแคนไลท์ฟิลโฟเดนผมว่านี่คือ3ตัวรุกคนสำคัญของทีมชาติอังกฤษส่วนผู้รักษาประตูก็คงง่อนแง่นครับคนหนึ่งเป็นตัวสำรองกับสโมสรคนหนึ่งทีมหนีตกชั้นกองหลังยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากมายอ่ะไม่เป็นไรเรื่องของปัจจุบันขอหยุดไปแค่ตรงนี้ก่อนพานั่ง time machine ย้อนอดีตกันหน่อยครับเลือกมาสัก3นัดแห่งความทรงจำระหว่างอังกฤษกับบราซิลย้อนไปในปี 1970 ครับในช่วงเวลาที่ยังมีราชันลูกหนังโลกเปเล่ยังคงค้าแข้งอยู่นั่นเป็นหนึ่งนัดในความทรงจำของแฟนบอลยุคคลาสสิกบราซิลที่มีเปเล่เจอกับอังกฤษที่มีบ๊อบบี้มัวร์กอร์ดอนแบงค์ แต่ก็เป็นบราซิลของลุงเล่นะไข่มุกดำกับลูกเซฟในตำนานของกอร์ดอนแบงค์ครับวันนั้นทีมชาติบราซิลเอาชนะอังกฤษไป1-0แล้วก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์โลกเป็นแชมป์โลกสมัยที่3ของทัพแซมบ้าแล้วก็คว้าถ้วยฟุตบอลโลกไปครองนะเรียกว่าต้องเปลี่ยนถ้วยใหม่กันเลยทีเดียวหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้อีกหนึ่งนัดครับเป็นปี 1984 ซึ่งบางคนหากนึกถึงช่วงเวลานั้นกับทีมชาติบราซิลคงต้องนึกถึงซิโก้ครับโซคราเตรสคุณหมอยอดนักเตะ แต่ทว่าในแมตช์อุ่นเครื่องวันนั้นครับไม่มี2ดาวดังคนนี้อุ่นเครื่องกันที่มาราคาน่าริโอเดจาเนโรครับฝั่งอังกฤษมีใครครับมีปีเตอร์ชิลตันในวัยหนุ่มนะตอนนั้นไบรอัน ร็อบสันเป็นกัปตันทีมส่วนดาวเด่นของวันนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกเสียจากปีกนิลการจอห์นบาร์น กับผลงานการลากหลบผู้เล่นบราซิลครับคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าก่อนที่จะดวลกับผู้รักษาประตูและเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคน ก่อนที่จะยิงเข้าไป สร้างตำนานครับ ตอนนั้นแฟนบอลทั่วโลกบอกว่าวันนี้จอห์นบาร์นครับสร้างประวัติศาสตร์ที่มาราคาน่า จากนั้นความกดดันก็เข้าถาโถม จอห์นบาร์นมาเรื่อยนะทำให้ตัวของจอห์นบาร์นเนี่ยกับทีมชาติอังกฤษ หลังจากนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จไปมากกว่านั้นอีกเลยครับ เขาบอกว่าประตูที่มาราคาน่าวันนั้นนั่นแหละ ที่แจ้งเกิดจอห์นบาร์นแล้วก็ฝังกบจอห์นบาร์นมาตั้งแต่วันนั้นเลยทีเดียว เพราะความกดดันมันถาโถมใส่เขามากเกินไป แต่หนึ่งนัดจริงๆที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยมันก็คือบอลโลกปี 2002 ครับ ที่เป็นเจ้าภาพร่วมครับระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลี ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจำกันได้หรือเปล่านะ ครั้งก่อนที่เปเล่เอาชนะอังกฤษเนี่ยทีมชาติบราซิลก็คว้าแชมป์โลก 2002 นี่ก็เช่นกันครับ บราซิลมาในฟุตบอลโลกครั้งนั้นด้วยการเป็นรองแชมป์โลก นัดชิงฟ้อง 98 พ่ายแพ้กับลูกโขกของซินาดีนซีดาน 2 ประตูหลายคนอาจยังจำได้ดี แต่นักเตะที่ตามมาจากยุคนั้นครับไม่ว่าจะเป็นโรนัลโด ที่เติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ริวัลโดที่เจิดจรัสสุดๆนะในทัวร์นาเมนต์นี้ โรนัลดินโญ่ที่กำลังเป็นดาวเปล่งแสงดวงใหม่ โรเบโต คาร์ลอสนี่ก็คือ แบ็กซ้ายที่สนุกที่สุดในโลกยุคนั้นแล้วแหละ สำหรับทีมชาติบราซิลส่วนฝั่งอังกฤษครับ สิงโตคำรามมาในฐานะทีมที่ ผิดหวังในฟอง98เช่นกัน ซึ่งคนที่ผิดหวังที่สุดและกลายเป็นผู้ร้ายในฟุตบอลโลกครั้งก่อนครับเดวิดเบคแคมครับใบแดงที่เสียค่า ต้องบอกว่าเสียค่าโง่นะให้กับดิเอโกซิเมโอเน่ ทำให้เขากลายเป็นผู้ร้ายของคนทั้งชาติ แต่การกลับมาในรอบนี้ครับเขาเป็นกัปตันทีม ผู้จัดการทีมที่เป็นสเวนโกรันเอริกสันนั้นมอบความมั่นใจสวมปลอกแขนให้กับเดวิดเบคแคมและฮีโร่ในอดีตเมื่อ 4 ปีก่อนครับไมเคิลโอเว่น The Baby Go วันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในความหวังของทีมชาติอังกฤษ แล้วก็เป็นทีมชาติอังกฤษครับออกนำไปก่อน จากประตูของไมเคิลโอเว่นนี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างทำท่าว่าฝันร้ายของอังกฤษจะจบลงที่นัดนี้ครับเบคแคมผู้ร้ายวันนี้กลายเป็นกัปตันทีมโอเว่นยังเป็นฮีโร่คนเดิมแต่บราซิลไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นริวาโดยิงประตูตีเสมอให้กับทีม ในขณะที่อีกหนึ่งลูกในตำนานฟุตบอลครับผมเชื่อว่าหลายๆคนยังคงจำได้บราซิลได้ลูกฟรีคิกครับในระยะที่ไกลโขเลยทีเดียวผู้เล่นบราซิลเกือบทั้งหมดครับเข้าไปที่หน้ากรอบเขตโทษรอการเปิดมาจากโรนัลดินโญ่ผู้เล่นของอังกฤษก็เช่นกันครับไปประคองอยู่ครับว่าบราซิลจะมาแบบไหนตั้งรับกันอย่างเต็มที่แหละ แต่ถ้าว่าโรนัลดินโญ่ครับคนที่ยืนอยู่ที่ลูกบอลเห็นเดวิดซีแมนผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษครับออกมาเตรียมที่จะตักบอลเขาตัดสินใจลักไก่ครับยิงข้ามหัวเดวิดซีแมนครับเรียกว่าโอ้โห เสียเลยฮะเสียประตูเลยนะลูกนี้เสียประตูแล้วยังเสียความรู้สึกอีกโอ้โหมาหลอกกันได้นะโรนัลดินโญ่แม้หลังจากนั้นครับจากฮีโร่จะกลายเป็น zero ตัวของโรนัลดินโญ่เนี่ยจะถูกใบแดงไล่ออกจากสนามเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่ว่าลูกทีมที่เหลือก็ยังสามารถประคองครับรักษาสกอร์ไว้ได้จนทีมเอาชนะอังกฤษเข้ารอบต่อไปและหลุดเข้าไปทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็คว้าแชมป์โลกติดดาวดวงที่ 5 ให้กับทีมได้สำเร็จ และจากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่เคยคว้าแชมป์อีกเลยแฟนบอลทั้งสองทีมก็ยังคงพูดถึงเรื่องราวในแต่ละนัดในแต่ละประตูมาถึงทุกวันนี้นะครับบางก็ว่าทีมตัวเองดีกว่าทีมอังกฤษก็บอกว่าพวกเขาคือต้นตำรับของฟุตบอลทุกครั้งที่บอลมาเตะที่อังกฤษนี่คือฟุตบอลนี่ coming home แต่บราซิลบอกไม่สนใจบอลจะเกิดจากที่ไหนไม่รู้แต่พวกเขาเก่งที่สุดในโลกและนั่นก็อาจจะไม่ดูเป็นการโอ้อวดที่เกินความจริงนะเพราะพวกเขาคือทีมที่คว้าแชมป์โลกมากที่สุดจริงๆส่วนเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรชอบทีมไหนมากกว่ากันคงตอบได้แล้วแหละด้วยผลงานด้วยสถิติที่ผ่านมา อังกฤษมักจะชนะบราซิลได้ก็ในวันอุ่นเครื่องส่วนบราซิลนั้นมักจะชนะอังกฤษได้ในวันที่สำคัญเสมอ นะอันนี้คือความจริงที่ต้องยอมรับจะว่าไปนักเตะบราซิลชุดนี้ก็มีหลายคนครับที่ค้าแข้งอยู่ในอังกฤษ ถ้าไม่นับรวมผู้รักษาประตูที่ต้องถอนตัวออกไปทั้งคู่นะโกมือหนึ่งปกติไม่รู้จะเลือกใครวันนี้ไม่มีใครให้เลือก ก็อาจเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนิดนึงครับส่วนกองกลางฝีเท้าคลาสสิกครับจอมเก๋าอย่างคาเซมิโร่ที่ค้าแข้งอยู่กับแมนยูฟอร์มอาจจะ drop ไปนิดนึงครับกับต้นสังกัด แต่เวลาเล่นให้กับทีมชาติคนนี้ก็ยังโดดเด่นนะแต่คนที่ต้องจับตามองครับบรูโน่ กีมาไรส์กำลังสำคัญของทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลแต่กับทีมชาติเนี่ยอาจจะยังไม่โดดเด่นรวมไปถึงลูคัสปาเกต้าจอมทัพของเวสต์แฮม ที่เป็น กำลังหลักเป็นจอมทะลุทะลวงคนหนึ่ง กองหน้าคนเก่งต้องบอกว่า R9 2024 ริชาริสันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อาจจะสร้างความปวดเสียนเวียนก้าให้กับนักเตะอังกฤษได้แล้วเดี๋ยวรอดูกันครับว่า 23 มีนาคมนี้เมื่ออังกฤษจะเปิดเวมบลีย์ครับต้อนรับการมาเยือนบราซิล ใครจะเก็บชัยชนะได้และนี่คือเรื่องราวของ Sportbar Update ครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ